ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ Too Faster นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เฟิร์ส Wizard First แล้วก็ไอมอน สิบสอง Time นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับผม
สวัสดีครับทุกคน
map อะไรเนี่ยวันเนี้ย
อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ฮะ
map Zombie Settle Settlement Survival มันเป็น map ประมาณว่าเอ่อเหมือนให้ฝึก พี วี พี แบบ หนึ่งจุดเก้า ขึ้นไปอะพี่พี่เฟิร์ส
อ๋
เอ่อโดย
อ๋อ
อ
มันจะมีซอมบี้ออกมาเป็น wave ไม่ได้เป็น wave wave ดิ ซอมบี้ออกมาเรื่อยๆ spawn ขึ้นมาเรื่อยๆ
เป็นเวฟเวฟนี่ก็แบบเป็นเหมือนนั่นใช่ไหม บี บี เอฟ
wave wave
เหมือนเซเวฟใช่ไหม
เออเซเวฟเซเวฟ
wave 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 wave
โอเคครับอย่าพูดทำนำเพลงดีกว่าครับกดเลยดีกว่านี่
นั่นไง
อ้าว
ก็คือมันจะให้มาสามอย่าง
อ่า
โดยที่เรามีดาบหนึ่ง มีธนู infinity แล้วก็เราอยู่ในนี้
อ๋อ
แล้วก็ survive ให้ได้นานที่สุด โดยที่เลือดตรงนี้เราจะไม่
โอเค
regen มั้ง
ได้ครับผมเนี่ยเออมันตีกันเองตีกันเองได้เหรอวะ
โอ้ แล้วจะตีตีตีกูตามไม
ก็ไม่รู้ว่าตีกันเอ้ยพี่พี่พี่
ตีกูตามไม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีกูทำไมเลยมันมาแล้วล่ะ
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
อันนี้มันเหมือน
แม่งมา
เฮ้ย
เป็น map ที่เอาไว้ฝึก
เป็นเบือน
พี วี พี
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่ P
พี วี อีมากกว่ามั้ง
เออ พี วีอี
พี วี อี พีวี อี
แรก ๆ เลยเป็น map แรก ๆ ที่ถูกปล่อยออกมาว่าเป็นการฝึก พี วี อี
อุ้ย
หลังจากที่ Combat Update ไป
นี่ใครทำ อ่ะ
เฟิร์สเป็นโล่ให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมจะเป็น
ไม่
กับ
ผมจะเป็นลุง
โอ้เลือดกูเหลือสามจุดเนี่ย
ผมจะเป็น bullet ให้พี่แล้วพี่จะเป็นโล่พี่จะเป็นโล่ให้ผม
เพราะใครอ่ะ แม่งตีกู แม่งตีกูตลอดเลยเนี่ยแม่งเอ้ย
เอางี้ผมจะเอ้ย
อย่าตีกัน ข้างบนพี่เฟิร์สระวัง
โอ้ยชิบหาย พี่ผมตกว่ะ
ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยเออนั่นแหละ
กำ
เออ
โดนซะ
เออเฮ้อ เฮ้อ
หลังเข้า
แปะตาย
เกิดใหม่ปะ
เฟิร์สตายไปแล้วพี่เฟิร์สตายไปแล้วเอาไงดี สู้
พี่เฟิร์สเกิดใหม่ปะ
แม่ ไม่เกิดไม่เกิด
กำ hardcore
แม่ง hardcore อ่ะ play again อ๋อ
ฮา hardcore เอ้า
play again ได้
อ่า อ่า โอเค เอาใหม่ เอาใหม่
โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่ง สอง สาม
เอ้ยของผมเลือดเลือดกับไอ้นั่นไม่ไม่ regen ว่ะ
อ่าเพิ่มให้
มันไม่ regen อยู่แล้ว
เอออาหารอาหารพี่
Sat ด้วยนะ
อาหาร
saturation สิบ ปรับเรียบร้อย โอเคทุกคน
โอเค
ลุย
ไอ้ยพี่เฟิร์สลงเลย
Buy first aid ยี่สิบห้า point ฆ่า monster เอ้ย ฆ่าซอมบี้ได้กี่ point ตัวละ point อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ข้าวซอมบี้ได้หนึ่ง
มันมีปุ่ม
ใช่
มันมีปุ่มอยู่ด้านล่างบ้าน ไว้สำหรับฮิวอะ
อ๋ อ
โอ้พี่จะไหวปะเนี่ยไหว first aid ยี่ห้า point นะเว้ย
เอ้ย ไหวดิ ต้องไหวดิ
เดี๋ยวแม่งมากันแบบ
ไหวไหวไหว
แม่งมาเป็นขบวนเลย
มีปุ่มตรงนี้ด้วย
มาข้างไหนวะเฮ้ยพี่ดูข้างหลัง
Buy grenade สิบห้า point ด้วย grenade คืออะไรวะ
ระเบิดไงพี่
ระเบิดไง
ไม่แต่ปัญหาคือ
เออ
grenade มันใช้อะไรยังไง
ก็ปาก็ปาไปมันระเบิดไง
อุ้ย ข้างหลัง ช่วยกันดูหน้าหลัง ช่วยกันดูหน้าหลัง
โอเคโอเค หน้าหลังไม่ต้องดูหลดดูสูงต่ำอ่ะเผื่อจะได้เผื่อจะได้ตังค์
กำ
<laughs> ดูข้างล่างดูจากข้างล่าง
เชื่อผม ดูสูงดู ต้องรู้จักสูงรู้จักต่ำนะครับผมถ้าเกิดน้องเลือกสูงต่ำถูกน้องจะได้ตังค์ฟรีนะครับจากวงทั้ง
นั่นไง
ใช่ถูกต้อง
วงเลย
โคตรเฮี้ยเลย
เอออ่ะ
อันนั้นไฮโลไหมล่ะ
เอ้ยพี่กำลังพี่ดู
แหม
โอ้เหี้ย เกือบไปละ
พี่เฟิร์ส
เฮียบางตัวก็วิ่งเร็ววะ
อืมข้างหลัง
บางตัวบางตัวบางเดียว
ใช่ใช่มันมันวิ่งเร็วได้
ความจริงสูงต่ำไม่ได้ความจริงสูงต่ำไม่ได้อยู่ที่การทำดีนะสูงต่ำอยู่ที่เจ้ามือนะครับผมน้องๆจำไว้นะครับ
สูงต่ำ
<laughs>
สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
สูง สูงต่ำอยู่ที่เจ้ามือ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วสูงต่ำอยู่ที่เจ้ามือ
นะครับพอพอเขย่าเสร็จต้องเทนิดนึงเว้ย
เออ บางคนบอกสูงต่ำที่ทำดีไม่เกี่ยวอะสูงต่ำที่เจ้ามือเว้ย
ใช่
โหดมาก
บาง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 คนก็โกงด้วยนะเว้ย
อืม ใช
แล้วแม่ง
เยี่ยม
่
เทดังคลิกอะไรอย่างเงี้ย
มาแล้ว
อืม
มีเขย่านิดนึง
วู้ เกือบไปละ อัพ
โอเค
อัพ โอ้ my god พี่เฟิร์สอยู่ไหนพี่
มันปิด National Legend ด้วยนี่หว่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถือว่าไม่ง่ายเท่าไหร่อุ้ย
แล้วก็มันก็ไม่ง่ายแล้วมันก็ไม่ยากเว้ย
พี่เฟิร์สแป๊บนึงเดี๋ยวผมลงไปช่วย
มาพี่เฟิร์สทำไม
ตายแล้ว
โอ้ยผมเลื่อนรถศูนย์จุดห้าว่ะ
จำ รอยี่ห้าแล้วไป regen หนึ่งที
สวัสดีพี่ดู โอ้โหคุ้มไหมนั่นอ่ะ
ยี่ห้า point
ศูนย์จุดห้านะ ยอมเสียยี่สิบห้า point เลยอ่ะโคตรคุ้ม
ยี่ห้า point for first aid first aid ฮิวเท่าไหร่ก็ไม่รู้
น่าจะ
ไม่ใช่หมายข้างหลัง
มีโล่ด้วยมีโล่
เฮ้ย
ซอมบี้มีโล่ด้วยเฮ้ย
โอเค
นานไง เฮียตัวเดินเร็วมาหา ผมเว้ยเฮ้ย
ตัวได้เลยว่ะไหวว่าพี่ดู
ไว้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 
นี่ไงมาช่วยละ
โว้ เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยแต่ผมกำลังจะตายแล้วอ่ะผมเหลือแค่นิดเดียวละ
เก็บตังค์ไว้ทำ first aid
โอเคโอเคโอเค ผมอยู่ข้างบนอ่ะ
หาซอมบี้ไม่ค่อยเจอเลยว่ะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะรอมันน่าจะรอเป็น
ผมหาไม่เจออะไรละพี่
wave wave อะ
อู้นี่ไง
wave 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 wave
เนี่ยเจอแล้ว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 อ๋อนี่แหละ
หลังเข้า
โอเค
อ๋อมันเข้ามาทางนี้โอเค
เฮ้ยผมตกพี่ดู
โอ้ย
ผมเกลียดการตกนี่แหละมันไม่เสียเรื่องว่าการตกมากกว่าโดนซอมบี้กัดอีก
ชิบหาย
ผมสิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้วอีกแปดอีกแปดพี่อีกแปด
โอ้โอ้โอ้มาอีกตัวนึง ล่วงไปสัตว์
โอเค
เยียบ
อีกเจ็ดพี่
อยู่ไหนวะ
รอรอเวฟถัดไปพี่
เฮ้ยพี่เฟิร์ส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 ดูหลังให้หน่อย ผมเพราะเลือดเลือดเลือดเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ดูดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยข้างบน
โอ้ยเชี่ยโดนทีนึง แม่งหน้าให้โล่มาจังเลย
เลือดผมเลยเอ้ยพี่ทู
กูขึ้นบนดีกว่าไปอยู่ด้วยกัน
ผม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 ยิงผมยิงผมยิงผมยิงกันไม่อยู่
ฟ้าบ
โอเค
ขึ้นบันไดมาละ
โอเคโอเค อาหารหมดเลยวะพี่
เฮ้ยจริงอะ
จริงจริงอาหารหมด
อืม เอ้ย
เดินตอนนี้วิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่พี่ พี่เฟิร์สผมขอตอนนี้พี่เฟิร์ส
โอ้เดี๋ยว
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้ามอน
เออ
โอเค
เกือบไปละ
เฮ้ยข้างล่างมาเต็มเลย
ลงไปช่วยพี่เฟิร์ส
เอ้ยโอ้ ตายตายตายโอ้ย
กำ หูเฮียวิ่งเร็ว
โดนลุม
พี่มาเต็มเลยว่ะ
มอน มอนยี่สิบสี่แล้วมอนตัวท้าย
พี่ทูอีกหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวกูช่วยยิง
พี่เฟิร์สไอยพี่ทูลงเลย
ลบลบ
แลกเฟิร์สแลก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 ตรงไหนพี่
กูอยู่ในหลุมตายแล้ว
แลกไหนแลกไหน
นู่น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 นี่ไงนี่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 
นี่ไง
เพิ่มเท่าไหร่วะ
เอ้ยนี่ไงผมกด
ไอ้เหี้ยทำไมแต้มกูลบสิบสี่ชิบหาย
อ๋อมันของผม
อ๋อมันใช้แต้มรวมกันเว้ย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผมคนเดียวแต่ของพี่ทูพี่
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ทูอยู่ใกล้ไงมันก็เลยมันก็เลยเลือกพี่ทู
อ๋อ
อ๋อ
เออเออใช้คำสั่ง add อะไรสักอย่างหนึ่ง
แอดพี
add p เลือก player ที่อยู่ใกล้ ชิบหาย
ใช่ คือพารามิเตอร์ของ
โอเค
command block เนี่ยแม่งไม่สามารถระบุเป็นคนได้แล้ว
อืม
เพื่ออะไรไม่รู้
พี่ทู อืออือ โอเค
โอ้กูอยากฮิวมั่งจัง ฮิวได้อะไรบ้างวะ
อ่ะฮิวได้แล้วพี่ได้ได้เต็มเต็มเต็ม
เต็มเลยเหรอและอาหารนะ
เต็ม อาหารอาหารฮิวด้วย
อุ้ยเหี้ยเหี้ยโอ้โหวิ่งเร็วสัตว์
อาหารก็ฮิวพี่ ฮิวหมดอ่ะฮิวหมดอ่ะพี่ขึ้นหมดแล้ว
แป๊บแป๊บกูวิ่งไม่ได้
ไอ้ยเดี๋ยวผมฆ่าตัวโลให้
มันตามกูมาสามตัวแป๊บนึง
อืมอืม อืมอืมอืม
ว่ากูไปฮิวบ้างดีกว่า
พี่ฮิวเลยพี่ฮิวเลยพี่ฮิวเลย
อ้าววิ่งไม่ได้โคบูมีโคบูมี
โอเคโอเค เอาพี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่กดพี่ไม่ได้ของฮิวอ่ะ
ไม่ได้ อ๋อนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปั๊บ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 
ไม่ใช่ไหมใช่ไหม
วู้
พี่ทูหนีขึ้นบนหนีขึ้นบนพี่ทูหนีขึ้นบนเลย
ขึ้นละกูขึ้นละพี่เฟิร์สอยู่ไหนพี่
โอ้ตายไปแล้ว
ตายแล้ว
พี่เฟิร์ส
ตายอยู่ในหลุมอ่ะถ้าเกิดกดปุ๊บ
พี่เฟิร์ส game mode สามดีไหมพี่
มันจะไปทุกคน กดไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้พี่ดีกว่า
no permission
โอเค พี่ทูโอ้ย cover เดี๋ยวผม cover ให้ผม cover ให้
ขอบคุณไอ้เหี้ยกูลวก
อ่า
<laughs> ทันทีเลยมึงเอ้ย
ขึ้นละขึ้นละขึ้นขึ้นมาละขึ้นมาละ ฮายสวัสดี
สวัสดีครับทุกท่าน เอางี้ไหมถ้าเกิดว่าเราสามารถซื้อ
ไปพี่
ฮิวได้อีกทีหนึ่งเรียกพี่เฟิร์ส
อ่ะ
เออชุบพี่เฟิร์สถ้าเกิดว่าเราซื้อฮิวอีกทีนึงเราชุบพี่เฟิร์ส
ยังไง โอเคโอเคแล้วแล้วเราจะเรียกคิวไง
ได้ ฮะ
ค่าเขายี่ห้าอีกรอบหนึ่งเหรอ
ค่าครบยี่สิบห้าอีกรอบหนึ่งเป็นกติกาจะได้ไม่โกงเกินไป
โอ้ชีวิต โคตรโคตรหาเลยนั่นน่ะ
โอ้โหอยู่ข้างล่างตัวเว้ย
โลไอโลไอโล
มันเหมือนมันเป็นแบบเล่นคนเดียวอ่ะ
อ่ะฮะ
เอาพี่ คนเดียวคนเดียวไหวด้วยเหรอเจอขนาด
ใช่ป่ะ
เชี่ย
เนี้ย ที่สามคนแทบจะไม่ไหวแล้วเลย
โคตรยาก
พี่ทูเริ่มแบบยากๆอะไรมาเนี่ย
มันมีมุมหลบอยู่อ่ะ
คุ้มหลบยังไงวะพี่
โอ้ยเยอะแยะ
เช่น
มุมข้างกำแพงเงี้ย
อ๋อ เออว่ะ
มันก็น่ากลัวนะคือมันเข้าได้หลายทางมากกับพวกเนี้ย
มันมามันมาเยอะมากที่แน่มันเกิดข้างบนนั้นตัวหนึ่ง
ได้ยินอะไรป่ะตะกี้
ได้ยินได้ยิน
เออได้ยินฟ้าผ่า
อุ้ยเชี่ย
เออฟ้าผ่า
เชี่ย
ฟ้าผ่าโลกจริงเนี่ยแหละ เฮ้ยมัน
เชี่ย
เออ
จะเช้าแล้วนะเว้ยจะเช้าแล้วนะเว้ย
เออว่ะ ดูเช้าแล้วพี่ทู
เชี่ยโดนเข้าหลังที่ผายเมื่อกี้
รู้สึกว่าเราต้องเอาชีวิตรอดเราจะเอาชีวิตรอดก่อนพี่ทู
เลือด อ้า
พี่ทูขึ้นชีพมาพี่ทูขึ้นชีพมาเลยพี่ทูขึ้นชีพมาเลย
ฮะ ให้กูคืนชีพเลยเหรอ
เออก็ก็ก็พี่ทูตายเพราะผมนี่
โอเค game mode หนึ่ง
เออ
อ้าว game mode ศูนย์บุ๊บ
เออ ไม่ทันละ
ชิบหายเหลือกูคนเดียว
ตายละตายละตายละ
โคตรยาก
ไหววะพี่ดู ผมอยู่ในหลุมฝังศพอะ
เชี่ยสามตัวแป๊บหนึ่ง
โอ้ my god
เชี่ยซอมบี้ตัวหนึ่งตีสี่ทีตาย
นั่นแหละที่ผมบอกแม่งยากมาก
มันไม่มีเกาะไง
เออ
เฮ้ยมันจะเช้าแล้วพี่พี่ดูพี่ดูไปเช้าแล้ว
เข้าหลังเลย เช้าจริงป่าวะพระอาทิตย์มันขึ้นจริงอะ
เช้าจริงเช้าจริง ขึ้นขึ้นขึ้น เนี่ยพี่ทูสีส้มไหมเนี่ยสีส้มแล้วสีส้มแล้วพี่ทู
ฟ้า
ฟ้าส้มแล้วพี่ฟ้าส้มแล้ว
ฟ้าเหลืองฟ้าเหลือง
ที่เหมืองทอง
ฮึบ ฮึบ
ฟ้าจะเหลืองแล้วฟ้าจะเหลืองแล้ว
เหี้ย ฟ้าจะเหลือง no
เออพี่ทูพี่ทูมันจะเหลืองแล้วพี่
กว่ากูแย่แล้ว
เฮ้ยหรือว่าเขาปิดเขาปิดนั่นบอกว่าวะเขาปิด daylight เปล่าวะ
สงสัย daylight cycle แม่งศูนย์
โอ้พระเจ้า
เออว่ะ
ฮึบ
เออใช่
เหี้ยแม่งเรียบร้อย
ตาย
เหี้ยแม่งไม่ง่ายเลยสัตว์
แล้วมันคืนชีพไงนะ
อะ
ไม่ต้องแล้ว
นี่กดปุ่มนี่
ลองแล้ว
อ้าวกำ อีกสักทีไหมพี่
กดปุ่มแล้ว อ่ะอีกสักทีอีกสักที
อ่ะหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวที่อ่ะ อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกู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 เป็น game mode สามอยู่
บอลเกมหมด
แป๊บหนึ่ง
มาสวยดิ
ที พี พิศาจเฟิร์สมาหาผมแล้วก็
โอ้โห
Game mode อะไรวะ
โคตรยากอะบอกเลย
ศูนย์เนี่ย
ศูนย์ Wizard First ปึ๊บเรียบร้อยโอเคลุย
เออ พี่เอา map อะไรมาให้เล่นวันนี้ยากชิบหายเลย
อีกสักตาหนึ่งคือว่าฝึก พี วี พี ไง
พี วี พี เหรอ
พี วีอี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี วี พีมันไม่ได้มาเยอะขนาดนี้เว้ย
พี วี อี
พี วี พี อะไรพี่ พี วี พี อะไรเหมือน ยู เอส ซี จูคันปะ
เฮ้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ๊ยชิบหาย
พี่เฟิร์สใจเย็น
เอ้ยเฟิร์สเฟิร์ส
พี่เฟิร์ส
เดี๋ยว โดนข้างหลัง
โดนอัดข้างหลังเลยเหรอพี่ขมิบตูดไว้ขมิบตูดไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เฟิร์สขึ้นมา
เดี๋ยว
พี่เฟิร์สมาช่วยแล้ว
เอ้ย
หลังเข้าพี่ โอ้โหแม่ง ได้ความสามัคคีสัส
โอเคโอเค
ๆขึ้นบนดีกว่า อย่าลงล่างเลย
เออขึ้นขึ้นขึ้นบนดีว่ะ
และระวังตกด้วย ไอเวลาอยู่ตรงนั้นกูรู้สึกว่ามันจะโผล่มาหนึ่งตัวนะ
โอ้ my god ใช่ตรงนี้มันตรงนี้หนึ่งข้างบนนี้หนึ่ง ข้างในบ้านไอ้ข้างตรงตรงนี้ไอ้นี่ไง ไม่ขาดไม่ทันขาดคำเลยนั่นจ้า
มาละ โอเค อยู่ไหนวะ
กันเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
โอ้หลังเข้าหลังมาแล้วโอ้โหหลังตัวเร็วมาก
เนี่ยมาแล้วข้างหลัง
ผมเจอผมเจอโล่
เฮ้ย พี่เฟิร์สหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค หมดยัง เสียง
ยัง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 
ไอ้โล่ไอ้โล่
โอ้ยเสียไปหนึ่งจุดห้าเสียไปหนึ่งจุดห้าตอนนี้
ยืนอยู่เงี้ย
โอเคโอเค
โหเลือดกูเหลือแค่สี่
ครับ
โอ้ยเลือดเลือดผมมันเต็มอยู่เฮ้ยพี่ โอ้ยตกศูนย์จุดห้า
วุ้ ย มอนระวัง
โอเค
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยอาหารหมด เฮ้ย
ไหนวะ
โอเค อุ้ยไม่เงยเฮ้ยข้างล่าง
โคตรน่ากลัว ซื้อมันเอาเอายาให้คนอื่นได้ใช่ไหม
น่าจะได้พี่
โอเค ระวังล่วงระวังล่วงแถวนี้ หลุมไม่เยอะชิบเป่ง
เฮ้ยข้างบน
มาละมาละเว็บถัดมามาละ
มันมันมันมาตรงนั้นได้ไงวะ
โอ้
ไปพี่
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
หลังเข้า
เฮ้ยมันยิงเฮ้ยบางทีมันยิงไม่เข้าเว้ย
ช่วย บักพี่บัก มานี่หน่อย
ได้ยินเสียงเหมือนเดินอยู่ด้านล่าง
เนี่ยเนี่ยเจอละ
ข้างล่าง
เออเดี๋ยวหัวมึง
ฟับ
โอ้ยผมผมเดินไม่ได้แล้วว่ะพี่ชิบหายละ
ชิบหาย
โอเคไม่เป็นไร
กูก็วิ่งไม่ได้เหมือนกันกูต้องเดินหลังพี่พี่เฟิร์สหลัง
พี่ทับพี่เฟิร์สข้างหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยชิบหายไปดูขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคตาย
อยู่ไหนวะเสียงแม่งอยู่ไหนวะ
โอ้ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเต็ม
อย่างนี้น่าจะไปเล่น Hypixel กันนะวะ
เออไอ้ไฮพิเซลไอ้มินิเกมใหม่อะซอมบี้อุ้ย
เออมินิเกมใหม่อ่ะ
ไอ้ซอมบี้ apocalypse โอ้ยชิบหายเฟิร์ส
กูมาช่วยละ
อันนั้นอันนั้นกดชุบอันนั้นชุบเพื่อนได้ด้วยนะพี่เหมือน Left four Dead อะ
ใช่ใช่ Left four Dead ชัดๆอ่ะมันคือ
เออ
เออมันคือ Left four Dead
Left four Dead เว้ยอันนั้นก็สนุกเลยถ้าเกิดเราเล่นสี่คนพร้อมกันอ่ะ
มีสี่คนเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นกันบ้างดีกว่า
ใช่ จริงเดี๋ยววันอื่นนะครับผม
เออ อันอื่นก็ได้
มาละเว็บถัดมามาละ
โอเค
โอ้ย
โอ้
อืม
เมื่อไหร่จะยี่สิบห้าวะ จะได้ซื้อเลือด
ลำบากลำบนมาก
เสียงอยู่แถวเนี้ย
เฮ้ยเสียงเสียง
ตกใจนึกว่าซอมบี้
พยายามเว้นระยะห่างกับซอมบี้เวลาตี
โอเคแต่บางทีซอมบี้ตีไม่ knockback นะ
พี่เฟิร์ส พี่เฟิร์สเดี๋ยวผมสอนอะไรให้
ว่า ว่า
พี่เฟิร์สรู้จักการยิงปืนกลเปล่า
อย่างเงี้ยนะ
ฮะ
quick shot อะ quick shot อะนะ
quick shot quick shot คือเราไม่จำเป็นต้องง้างเต็มตลอดทุกครั้ง ง้างแค่ knockback ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แค่กะว่าให้มันให้มันถอยออกไปอ่ะ
เขาเรียก
มันไม่ออกอ่ะ
เขาเรียก เขาเรียกว่า spam bow พี่
คือพี่ต้องกดทิ้งระยะไว้สักแป๊บหนึ่งอ่ะ เอออันนี้คือเราจะได้ไม่ต้องเข้าใกล้แค่มันไม่ค่อยแรงเฉยๆใช้
เอาอย่างเงี้ยนะ
แต่ถ้าเกิดแต่มันแต่มัน infinite ไงเฮ้ยพี่อาหารผมหมด
เวลาหนี ใช้เวลา
พี่ทู
ชิบหายละ
เรือรถอาหารหมด
เรากดได้ปะวะ
ขออาหารหน่อยพี่
เรากดได้ปะวะ
เออลองกดดูลองกดดู
ไม่ได้เว้ย
เงียบเลย
เดี๋ยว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  give
เปิดเอ็ด
give ไม่ครับ bread แบบ สิบอ้าว
เฮ้ย
ไม่ทันละเลือดเหลือศูนย์จุดห้าละ
อุ้ย อีกห้าตัวอึดไว้
พี่ทูผมผมอยู่ข้างบนอยู่คนเดียวไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายละ พี่เฟิร์สขึ้นข้างบนกันดีกว่าพี่
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแอบไว้นะเฮ้ยเฟิร์สเฟิร์ส
แต่ถ้าอยากได้ damage เต็มๆพี่ต้องง้างอะพี่
ผมเหลือศูนย์จุดห้า
เฮ้ยขวาขวาขวา
ง้างหรือว่า
เหลือสี่เหลือสี่
โอเค
ผมเหลือสี่ตัว
ให้ให้ให้ไอ้มอนยิงฆ่าด้วยพี่ มอนมึงอย่าเข้าไปตรงนั้นกูรู้สึกว่ามันมัน
ไอมอนลานอ่ะ
spawn ตรงนั้นหนึ่งจุด
ใช่ตรงนั้นตรงนั้นหนึ่งจุด
เฮ้ยพี่เฟิร์สตัวเร็ว
ข้างบนหนึ่งจุด
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมา
เอ้ยตัว
มอนยิงมอนยิง กูขอโทษมันมาหากูก่อน
โอเคพี่ดักค่ะ ไม่ไม่ทันไม่เป็นไรพี่ตัวเร็วผมไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้ยเชื่อเชื่อเฮ้ยไอ้เหี้ยมันโล่มสะท้อนด้วย
เฮีย
ใช่ใช่
เฮียล่วงไปละ
โอเค
มอนหลังเข้า พี่เฟิร์ส
โอ้โหเดี๋ยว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 
มาลงมาก่อน
ว้า ว้า Dark Souls หรือสู้ไหมครับ
โอ้ยพี่ผมผมผมเอ้ย
<laughs> ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวกูคุ้มกันมึงกูคุ้มกันมึงซื้อไปซื้อยาไปซื้อยา ล้างเพียบเลยเพียบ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 แป๊บนึง
โอ้ยเดี๋ยวข้างล่าง
โอเค
โอ้ยพี่เต็มเลยเต็มเลย
ตามมาตามมาตามมา
เออผมซื้อยาก่อน
เร็ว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 
อุ้ยซอมบี้เด็กซอมบี้เด็กไอ้เหี้ยซอมบี้เด็ก
ไปใช่ไหม
ชิบหาย
โอ้ยเออเออ
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้ว
ซอมบี้เด็กว่ะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยกูขอโทษ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรโอเค
โอเค
โดน
เฮ้ย
นะโอเคนะ
ซอมบี้เด็กตีไปทีนึง
จะบอกว่าซอมบี้เด็กมาเหี้ยแม่งตีเร็วโคตร
แล้วมันวิ่งเร็วตีเร็วด้วย
มันวิ่งเร็วตีเร็วตายจ้ะ
มา
โอ้
บาย
แป๊บหนึ่งนะเกมโหมดสามพี่วอปก่อน
พี่เฟิร์ส
เฮ้ยพี่เฟิร์ส
จ้ะ
<laughs> ขอโทษ
เฮ้ยพี่พี่ดู
อะไรไอ้วอปเรื่อยเลยวะ
ข้าง
หลังเข้า
บน โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างล่าง ข้างล่างสอง
ขึ้นมาละ
เป็นไง
โอเค
สามหรือเปล่า
สามสี่ห้าตัวโอ้โหเหี้ยโคตรเยอะเลย
กูตายตลอดเลย อะไรเนี่ย
กูไม่รอดแล้ว เฮีย ไอ้มอนสู้เขา
ไอ้มอนตายไอ้มอนตายไอ้มอนตาย
กระเนตกระเนตสิบห้าพอยต์ไม่พอ ตีมันตีหมูมอน
แอะ
เฮ้อ
เรือ
ไม่ทัน
โอเคโอเค
มึงกดกดเพย์เกมอีกทีดิ อ่า
ทำไมพี่
ปุ๊บแล้วทุกคนก็จะเข้าไปอยู่ห้องนี้แล้วแต่กูก็จะเปลี่ยนโหมด
โอเค
เออเหี้ยโคตรยากเลย
ยากจริง
ยังยากจริงเฮีย
โอเค
เออ
โอ้โหแม่งยากมากเลย
บทสรุปของเราก็คือ
โอเคนะครับผมไปดู
พีวี
อืม
พี ในเอ้ย Combat ใน หนึ่งจุดเก้า เหี้ยแม่งยากสัตว์
เออ
ยากโคตรๆนะครับโอเคครับ
เออใช่
ก็ที่คอมแบทในหนึ่งจุดเก้านี้ก็ถือว่าโคตรยากเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมขอบคุณคนที่ดูมากเลยนะครับ
ครับผมทุกคนเลยครับผม
โอเคแล้วเจอกันใหม่ในแบบหน้าแล้วครับผม see you again ครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดี
บ๊ายบ
บาย
ครับ
ายฝันดี